สวัสดีครับ พี่ชื่อนายโกศลศรีบุญเป้านะครับ ชื่อเล่นชื่อพี่บิว จบจากวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาสังคมศึกษานะครับ เป็นรุ่นแรกของวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมินะครับในสาขาวิชาสังคมศึกษานะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาเล่าประสบการณ์ดีๆนะครับ เกี่ยวกับวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิให้กับน้องๆฟังนะครับ ในส่วนของ วิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิเนี่ยที่ได้จัดการเรียนการสอนเนี่ยก็จะเป็นการเรียนการสอนที่เกี่ยวกับในเรื่องของ หมวดสาขาวิชาสังคมศึกษา พระพุทธศาสนา เศรษฐศาสตร์ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยการเรียนการสอนระหว่างที่เรียนเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่า เป็นการเรียนการสอนที่มอบความรู้ความสามารถ มอบประสบการณ์ดีๆ มอบความเป็นครูมืออาชีพให้กับพวกเราให้กับนิสิตที่เรียนนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่คิดที่อยากจะเข้ามาเรียนในวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิ หรือคิดที่อยากจะเรียนในสายวิชาชีพครูสังคมศึกษานะครับ วิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของน้องๆทุกคนนะครับที่จะเข้ามาเรียนและก็พร้อมที่จะเป็นครูมืออาชีพในอนาคตได้นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของวิธีการเรียนการสอนเนี่ยก็จะมีทั้งพระอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์นะครับมาสอนพวกเราด้วย แล้วก็มีอาจารย์ที่เป็นฆราวาสมาสอนด้วย บางคนอาจจะมองว่าถ้าเกิดว่าเรียนกับพระอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์ใช่ไหมครับจะปรับตัวไม่ถูกแต่ที่นี่ไม่ใช่เลยนะครับ พระอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์ก็สามารถสอนพวกเราให้พวกเรานี่มีความรู้ความสามารถที่เป็นครูมืออาชีพได้ แล้วก็ทำให้เราได้รู้ทั้งเรื่องของพระธรรมวินัยรู้เรื่องของเกี่ยวกับหลักพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ ส่วนอาจารย์ที่เป็นฆราวาสนะครับ ก็จะ สอนให้พวกเรารู้ในเรื่องของการเป็นครูมืออาชีพที่ดีนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับพี่อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังมองหาทางเลือกที่จะเป็นครูมืออาชีพในอนาคตนั่นเองนะครับ ให้วิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นอ้อมอกอ้อมใจเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของน้องๆทุกคนที่จะเข้ามาเรียนสู่ในวงการวิชาชีพครูนะครับในวิชาชีพครูสังคมศึกษา ก็ขอให้วิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมินี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของน้องๆทุกคนที่จะก้าวสู่ครูมืออาชีพในอนาคตครับ